ระเบิดแป๊บนึง
เดี๋ยวผมเปิดเชื่อมให้ครับ เฮ้ย
เปิดให้แล้ว
เชื่อมเจ็บเชื่อมเจ็บ
เอา
สวยพี่
พี่ปาระเบิดมันไม่มีคนสวน
กลาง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 
ไป
จะเข้าเอไหมพี่เดี๋ยวผมเคลียร์ให้ ไปแบงค์ตามมา
เออ
โอ้โห อยู่ในห้อง A สองตัวครับ
ใจเย็นยาวยาวยาวตายไปแล้วนะ L ก็ตายไปแล้วตัวหนึ่ง ผมยาว ขึ้น L ได้ไหมหรือว่าไม่ขึ้น ผมจะปาระเบิดที่วาง B ให้
วะ
แล้วผมจะขึ้นหลังรถเลย ไป
โอเค
อยู่ย่องเฮียอะไรอะ
ผมขึ้นแล้ว
ไปบิวไป บิววิ่งแล้วอยู่กองซีบิวกองซีกองซี ห้องไม้โห
น่องไม้
ห้องไม้เอกขึ้นไปเลย
ไม่ได้ไม่ได้
น่าจะไปเสาลมแล้วตอนเนี้ย
ตายตาย
อุ้ย โคตรเสียว
ที่ไหนอ่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บกลางกลางกลางขึ้นไปขึ้นไป
หน้าห้อง
พี่วิ่งยิงเลยพี่วิ่งยิงเลยมันรู้แล้ว สวย
โคตรหล่อ